สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง gigi gamer Channel นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปถ้ำกันนะคะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ ครั้งนี้เราจะขี่รถของเราไปกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เราจะไปทางนี้นะคะ นี่เลย ทางไหนนะ เดี๋ยวเรานึกแป๊บก่อนทุกคน ถูกทางหรือเปล่า อุ้ยเรามาผิดทางทุกคน เราต้องไปทางยากูซ่าสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราเอิ่มย้อนยศ <laughs> ย้อนรถกลับไปก่อนนะ เราจะมาเลี้ยวตรงนี้นะคะ เลี้ยวเลย ระวังชนเขาด้วยนะ เมื่อกี้เราเกือบชนแล้วทุกคนเห็นไหม โอเค เราเลี้ยวมาตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นโชว์รูมรถเนาะ แล้วก็มีรถวิ่งผ่านด้วย แล้วก็จะเลี้ยวไปทางนี้นะ แล้วก็จะมีนี่ทางเลี้ยวขึ้นไปนะคะ เราก็จะขึ้นไปแล้วก็ตรงไปเลยนะ จะเป็นทางไปบ้านหัวใจกับสัตว์ประหลาดด้วยนะคะ ทางไปก็ใกล้ๆกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปเลย ระวังด้วยนะ ตรงนี้มีทางโค้งเยอะมาก เดี๋ยวมาเร็วไม่ทันระวังเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวชนนะ ขับไปเรื่อยๆเลย ตรงไปเลย ข้างบนมีโค้งนะ ระวังกันด้วย เดี๋ยวชนอีก เดี๋ยวไปไม่ได้นะ จริงๆวาร์ปมาก็ได้นะทุกคน กดตรงเมนูตรงนี้นะ เออแล้วก็นี่ ตรงข้างๆคาสโตนะคะ กับฟาร์มนี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน โอเค ตรงนี้เราก็จะถึงข้างหน้า เอ่อ ยากุซ่าสีชมพูแล้วนะคะ เราก็เลี้ยวมาตรงนี้เลย มีทางขึ้นนะคะ เราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงไปเลย อย่าเลยไปนะ มีทางขึ้นตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวไปอีกเลยค่ะ เลี้ยวไปอีกเลย เสร็จแล้วนะ มันจะมีทางแยกตรงนี้ ทางเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ แต่เราไม่เลี้ยวนะคะ ครั้งนี้เราจะตรงไปเลยค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลย ลงไปเรื่อยๆเลยนะ เมื่อกี้กดไม่โดนคันเร่งนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ ว่าไปที่ไหนสักที่นี่แหละค่ะ แต่เราไม่เข้าเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะมาเรื่อยๆเราก็จะเจอถ้ำตรงนี้นะคะ เป็นถ้ำเปล่าๆนะคะ ทุกคนมาแบบมาต่อเติมได้นะ เป็นแบบแคมปิ้ง แคมปงแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เลยเดี๋ยวเราพาไปสำรวจข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นโล่งๆนะ จริงๆมันเป็นพื้นโล่งๆเนี่ยแหละ แต่เราไปกดให้มันเป็นหิมะนะ นำไปประกอบละครสั้นประกอบฉากได้หมดเลยนะ โอ้มืดมากเลยทุกคนข้างในดูดิ ขับ บินเข้ามาเรื่อยๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ มืดมากบอกเลย พอเราบินตรงมานะคะ ก็จะมีทาง อู้ ก็จะมี อะไรข้างบนอะ เป็นเหมือนทางออกหรือเปล่าคะทุกคน น่าจะใช่แน่ๆเลยนะ นี่เป็นทางออกคล้ายๆภูเขาไฟเลยนะทุกคน ข้างล่างก็คือมืดมาก ตอนนี้หลงแล้วค่ะ ไม่รู้จะกลับยังไงแล้ว เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้จีจี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลืมพูดอีกอย่างไปเลย อย่าลืมเม้นบอกด้วยนะคะ ถ้าอยากให้จี้ทำอะไรในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย